ฟังคลิปที่กลายเป็นประเด็นซึ่งท่านว.ท่านบอกในแถลงการเมื่อวานประกาศว่าเป็นการตัดต่อบางช่วงมาทำให้เกิดความเข้าใจผิดแต่ถ้าดูจริงๆก็จะเข้าใจได้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาพูดรายละเอียดกัน
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยพระอาจารย์มีลูกศิษย์คนหนึ่งที่ขายของก็ไม่เป็นช่วงโควิดบริษัทปิดกิจการสุดท้ายไม่รู้จะยังไงหักดิบไปหาพระอาจารย์เลยพระอาจารย์อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยหนูขอยืมเงินพระอาจารย์ เอางี้พระอาจารย์จะแนะนำลูกลูกจงไปฝึกตัวเองถ้าลูกอยากได้เงินจงทำอาชีพที่เห็นเงินทุกวันเป็นนักขายสิลูกทุกวันนี้หนูเป็นลูกจ้างเขาอ่ะเขาให้เดือนละเท่าไหร่หนูก็ได้เท่านั้นทั้งที่จริงๆความสามารถหนูอาจจะได้มากกว่านั้นหน่วยก้านอย่างหนูนะไปหาคอร์สดีๆฝึกแล้วหนูลงทุนในเวลาแล้วหนูจะเก่งยังไม่พ้นโควิดเป็นเศรษฐีเรียบร้อย สถานการณ์มันบีบให้รอไม่ได้ต้อง เอาตัวให้รอดไปเรียนวันละชั่วโมงเธอก็ไปถามครูว่าสอนหนูวันเดียว10 ชั่วโมงได้ไหมเพราะหนูอยากรวยเลยพรุ่งนี้อาจารย์บอกลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็ The iCon แล้ว เนี่ยแล้วเธอก็อดทนนะลงทุนในเวลาไปเรียนวันละชั่วโมงวันละชั่วโมงอดทนและรอคอยในเมื่อลงทุนกับการอดทนและรอคอยได้พอปลายทางลงมือทำก็สำเร็จจริงๆเพราะฉะนั้นคนเราทุกคนถ้าไม่ดูถูกตัวเองนะคุณรวยได้ทุกคนนะฉะนั้น ถ้าอยากรวยอยากมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต้องพลิกที่ไหน mindset ทัศนคติโลกคนจะรวยต้องเรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิตฉลาดแค่ไหนเวลาใครมาพูดอะไรก็นั่งฟังเวลาเราพูดสิ่งที่เรารู้แล้วแต่เวลาเราฟังเราได้ยินสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนฉะนั้นการเป็นนักฟังคือประตูที่เปิดไปสู่ความสำเร็จนะ พระอาจารย์
ท่านผู้ชม
คลิปนี้ละ
แน่นอนเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
โดยเฉพาะจากทนายคลายทุกข์
คุณเดชา
เดชากิติวิทยานันท์ซึ่งยืนยันว่าไม่เหมาะ
ค่ะ
แต่อย่างที่ว่า คือถ้าฟังตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถจะตีความเหมือนกับว่า ขายอะ ลักษณะ
ชักชวนคนให้เข้ามา
ชักชวนคน
ค่ะ
ลักษณะนั้นนะถ้าฟังเฉพาะเท่านี้นะ
จูงใจ ค่ะ
แต่ในนั้นมันก็เป็นมุมที่ The iCon เองใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งก็แปลว่าคนที่มาก็จะเป็นเครือข่ายอยู่
ใช่ เพราะว่าเป็นการนิมนต์พระมาเทศน์ที่บริษัท The iCon ค่ะ
ยกเว้นว่าถ้าเกิดมีกรณีมีคลิปที่ไปอยู่ในงานที่เขาเปิดตัวแบบที่มีคุณกันคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คุณเดชาก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งข้อสังเกต
ใช่ค่ะ
ทีนี้เอาอย่างนี้ก่อน เมื่อวานนี้ท่านว.เองก็ออกประกาศ อ่านเป็นประกาศขออภัยและทำความเข้าใจให้ตรงกับความเป็นจริง สาระสำคัญเนี่ยลงตอนท้ายน้องไว้ววชิระเมธีวงเล็บในนามตัวแทนของพระสงฆ์ ที่เคยไปสอนที่บริษัท The iCon ก็แปลว่าท่านออกประกาศในนามตัวแทนสงฆ์ด้วยถูกไหม สาระสำคัญก็คือ ยกกรณี ที่เราสำเร็จการศึกษาชั้นสูงสุดของคณะสงฆ์ไทยคือปริญญาธรรม9ประโยค การเทศเน้นข้ออรรถข้อธรรมที่มีกันสาร แม้จะเทศด้วยภาษาตัวอย่างร่วมสมัย แต่ก็จะโยงกลับไปหาพระไตรปิฎกได้อยู่เสมอ
ไม่ได้สอนแบบมั่วๆอย่างที่ตัดมาให้คนด่าหรือเข้าใจผิด
รายละเอียดน้องไบร์ทต้องขออนุญาตอ่านเพราะอยู่ในความสนใจ
ท่านก็บอกประกาศขออภัยและทำความเข้าใจให้ตรงกับความจริง
ข้อที่หนึ่ง
หลังจากได้ติดตามสถานการณ์ของบริษัท The ICON อย่างใกล้ชิด ก็เข้าใจว่าน่าจะมีความไม่ชอบมาพากลหลายแง่มุมดำรงอยู่จริง ตามที่ผู้บริหารได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ล่าสุดใน The Standard
แต่ภาพใหญ่ก่อนหน้านั้นที่บริษัททำธุรกิจอย่างเปิดเผยโดยมีซูเปอร์สตาร์ระดับแนวหน้าของเมืองไทยมาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์หรือผู้บริหารด้วย
มี จึงทำให้คนที่เห็นภาพและข่าวเชื่อได้ว่าน่าจะมีความโปร่งใสในทุกขั้นตอน
และ
พระทุกรูปที่ได้รับนิมนต์ไปเทศก็คงคิดเช่นนั้น
ข้อที่3
ทุกเดือนทางบริษัทจะนิมนต์พระไปสอนธรรมะและทำบุญถวายสังฆทานเป็นประจำ ผู้เขียนเองก็เป็นเพียงหนึ่งในพระ
ผู้เขียนนี่ก็คือท่านวอ
ตัวท่านนะคะตัวท่านวอค่ะ ก็เป็นเพียงหนึ่งในพระสงฆ์ที่ได้รับนิมนต์ให้ไปเทศไปสอน ต่างแต่ว่าในการมานิมนต์ผู้เขียนนั้น ทีมผู้บริหารมานิมนต์ถึงวัดที่จังหวัดเชียงราย และมาร่วมถวายทุนการศึกษาด้วยก็เลยมีภาพเยอะหน่อย
ข้อที่4อันนี้น่าจะอ้างอิงถึงคลิปเนี้ย
ในการสอน ใช่ค่ะ ก็ระบุว่ามันคือต้นปีที่ผ่านมาค่ะ สอนเรื่องหัวใจเศรษฐี หรือกุญแจสู่ความสำเร็จตามหลักธรรม
น้องไบร์ทต้องอ่านนะ
ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์
ซึ่งมีหลักฐานอ้างอิงอยู่ในพระไตรปิฎกชัดเจน
ขยันหารักษาดี มีกัลยาณมิตรใช้ชีวิตสมดุล
โดยสอนผ่าน3วลีที่สำคัญคือ
อดทนให้ได้ใจเย็นให้พอและรอให้เป็น
อันนี้อ้างอิงจากพระไตรปิฎก ขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรใช้ชีวิตสมดุล แล้วก็มาสอนผ่านวลี3วลีสำคัญคืออดทนให้ได้ใจเย็นให้พอและรอให้เป็น ใช้เวลาบรรยายถึง1ชั่วโมง12นาที
ไม่ใช่อย่างที่ตัดมาบางส่วน
ระหว่างที่บรรยายให้รู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวตามแนวพุทธ
ด้วยความอดทนใจเย็นไม่ใจเร็วด่วนได้
ผู้เขียนก็หมายถึงท่านววชิระเมธีจึงแซวหรือประชดแดกดัน
คนที่มาฟังทั้งห้องประชุมว่าถ้าอดทนไม่ได้ใจเย็นไม่พอและรอไม่เป็น จะเอาให้รวยทันใจเลย เช่นนั้นแล้วก็แซวว่าลูกเอ๋ยทำอย่างนั้นก็ดิไอคอนแล้ว
จุดจุดจุดซึ่งทุกคนที่นั่งฟังก็หัวเราะ
เข้าใจคำพูดที่ใครก็ไม่รู้ตัดมาเป็นคลิปเนี่ยบริบทมันเป็นเพียงแค่การพูดหยิกแกมหยอกธรรมดาตามประสานักพูดทั่วไปที่อยากจะให้มีอารมณ์ขันเท่านั้น
เป็นการแซะการแซว
ไม่ได้มีนัยยะจริงจังซีเรียสถึงขั้นที่จะเอามาปั่นว่าพระมีส่วนร่วมทางธุรกิจใดๆทั้งสิ้น
คนฟังทุกคนในห้องฟังแล้วก็เข้าใจขำขำฮาฮา จบแล้วก็ถวายสังฆทานกลับบ้านมีแค่นั้น แล้วก็วงเล็บว่าที่สำคัญ
Case Study ที่ยกมาเล่าก็เป็นเรื่องราวก่อนโควิดไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ The Icon
ข้อ 5 ผู้เขียนก็คือท่านววชิรเมธี
ผู้เขียน เรียนธรรมะมาจนสำเร็จการศึกษาขั้นสูงสุดของคณะสงฆ์ไทยคือปริญญาธรรม9ประโยคดังนั้นในการเทศการสอนจึงเน้นแต่ข้ออรรถข้อธรรมที่มีแก่นสารแม้จะเทศด้วยภาษาตัวอย่างร่วมสมัยแต่ก็สามารถโยงกลับไปหาพระไตรปิฎกได้เสมอไม่ได้สอนแบบมั่วๆอย่างที่ตัดมาให้คนด่าหรือให้คนเข้าใจผิด
เรื่องนี้
ปัญญาชนที่ติดตามผู้เขียนมาตลอดย่อมรู้จักกันดีอยู่แล้ว
แต่อย่างไรก็ตาม
เมื่อบางส่วนของการเทศการสอนก่อให้เกิดความเข้าใจผิดออกไปในหมู่ประชาชนอย่างกว้างขวาง
เพราะ
คลิปที่ตัดมาไม่ครบถ้วนกระบวนความ
ถึงกระนั้น
ผู้เขียนก็ยินดีขออภัยจากใจจริงมาณที่นี้ด้วยที่อย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้น
ต่อไปก็จะสำรวมระวังไม่ให้มีความพลาดพลั้งเช่นนี้เกิดขึ้นอีก ขอบพระคุณทุกคนที่เตือนมาด้วยความรักและความห่วงใย ข้อที่7
ขอย้ำตรงนี้ว่าพระทุกรูปที่เคยไปเทศไปสอนที่บริษัททุกรูปไปด้วยสุจริตใจด้วยใจสุจริตในฐานะพระที่ได้รับนิมนต์ไปสอนไปฉันเท่านั้นไม่มีรูปไหนเข้าไปเกี่ยวข้องกับบริษัทเชิงธุรกิจใดๆทั้งสิ้นซึ่งเรื่องเช่นนี้เพียงใช้ common sense ก็น่าจะเข้าใจได้ไม่ควรพยายามลากไปให้เห็นว่ามีพระเข้าไปวุ่นวายอยู่ในธุรกิจ
ท่านวจึงขอทำความเข้าใจให้ตรงกันด้วยใจที่เป็นธรรม
รักความจริงและหวังความสุขความเจริญต่อกัน
แล้วก็ลงชื่อเลย
ว.วชิระเมธีในนามตัวแทนของพระสงฆ์ที่เคยไปสอนที่บริษัท The Icon
คืออันนี้เนี่ยคืออาการที่ตั้งของ The Icon ท่านผู้ชม
ค่ะ
ถ้ามองมุมหนึ่งก็ไม่ได้หมายถึงเป็นกรณีที่ไปเปิดคอร์สให้ใครเข้ามา แล้วพระไปขาย อันนึกออกใช่ไหม
ค่ะ
เหมือนกรณีที่มีการจัดเป็นโปรแกรมขึ้นมาน้อง
ค่ะ
พูดถึง The Icon เนี่ยดูมันจะมีคลิป ตอนที่มีการทำบุญและเป็นอาณาจักรของ The Icon เนี่ย
ใช่มีคลิปเปิดอาณาจักร
ใช่ไหม เปิดอาณาจักรเดี๋ยวดูตรงนี้เดี๋ยวจะได้กลับมาตรงนี้ต่อเพราะว่าเมื่อวานที่ The Icon ก็แถลงนะ
ค่ะ
กรณีปมของท่านวอเนี่ย ก็มีแง่มุมที่น่าสนใจ อามีเนี่ย
วิดีโอที่ The Icon Group เผยแพร่เมื่อ 22 มกราคม ปี 2022 ค่ะ
ทำบุญที่ The Icon City เมืองแห่งอนาคต
และนี่ก็เป็นงานบุญวันแรกนะครับของการเริ่มต้นสร้างอาณาจักร The Icon City นะครับเพื่อรองรับการเติบโตสำหรับการจะมียอดขายหมื่นล้านในอนาคตนะครับ วันนี้ผมเชื่อว่าโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นครับในการจะพัฒนาผู้คนให้มีความรู้ความสามารถในการขายของออนไลน์ เพราะฉะนั้นนี่คือการเริ่มต้นของอนาคตที่สดใสของครอบครัว The iCon ของพวกเราทุกคนครับ
ได้แล้วจะได้ดูบรรยากาศใหญ่นะ ดูต่อดูต่อไปดูต่อไป
เนื้อที่เนี่ย63 ไร่นะคะ
อยู่แถวปทุมธานีใช่ไหม
ใช่ติดถนนทางหลวงหมายเลข 9 ตรงข้ามคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งย่านลำลูกกา
คาดว่าจะเป็นจุดหนึ่งใน9จุด ที่ปคบเข้าไปตรวจค้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
เพราะคงจะมีโกดังแล้วอ่ะ
ใช่เพราะตรงจุดนี้ค่ะบริษัท The ICON ระบุว่าจะสร้างเป็นพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ขายของออนไลน์แบบครบวงจรค่ะเพื่อจะต้อนรับครอบครัว The ICON Group ในอนาคต
อาทิ